ก็เลยต้องแวะมาก่อน หนึ่งเดี๋ยววีนาแชร์ไปในด้อมก่อนนะคะ5 วินาที อยากให้พี่วีนามงขอบคุณค่ะวันนี้เก่งมากเลยขอบคุณนะคะ วีนาลงชุดประจำชาติในอจอด้วยรอรูปอยู่เนี่ย ยังไม่มีใครส่งรูปให้ลูกสาวเลย รอรูปอยู่แป๊บหนึ่ง วันนี้เก่งมากขอบคุณนะคะ ชีมาแล้วนะว่าชีป๊อกชีจะป๊อกแล้วค่ะ ชีจะมีเวลาให้ทุกคนประมาณ15 นาทีและชีป๊อกเลย เพราะว่าพรุ่งนี้โฟกัสอยู่กับการซ้อม พรุ่งนี้คือซ้อม only ซ้อมอย่างเดียวซ้อมให้ สุดๆกันไปเลยตอบคำถามถูกต้องที่สุดไว้ขอบคุณค่ะ ถอดผมก่อน ลงชุดในจีเดี๋ยวลงนะคิดหน้างานเจ็บคอเหรอขอบคุณค่ะปากเป็นไง ม่วง ปากม่วงอ่ะทุกคนเห็นปะ ปากมันม่วงอ่ะแต่มันก็จะดีขึ้นนะคะ ชีแสดงว่าชีกัดแรงมาก ความพยายามของหนูมันประจักษ์แล้วไว้ขอบคุณนะคะ ภูมิใจในตัวหนูมากๆขอบคุณนะคะ ขึ้นกับแม่ชีหน่อยเหรอไม่เป็นไรทุกคนไว้วันหลังเถอะเพราะลูกสาวล้างหน้าเดี๋ยวไปนอนแล้ว มาย่าทำอะไร ไม่ได้เป็นซึมเศร้าแต่จะร้องตามวิขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงแล้วพรุ่งนี้แม่ สัก8 โมงเจอกัน8 โมงเลยเหรอ7:30ก็ได้นะเกิดแบบ เกือบแบบ เกือบ8 โมงอะ พรุ่งนี้ไม่มีอะไรมากแม่ ปักตะกร้าด้วยลูกอะครับผม ครับผม วันนี้ซึ้งมากน้ำตาไหลค่ะจริงเหรอ ตื่นพรุ่งนี้ตื่น7 โมงนะพรุ่งนี้อย่าคาดหวังลุกได้ไหมปากม่วงอะ ปากมันม่วงว่าลูกสาวไปกัดโดนมันอะ อุ้ยขอบคุณสติ๊กเกอร์ค่ะ อาการหนัก มากวันนี้ตื่นมาปากเบี้ยวไม่อยากเล่าให้ใครฟังเพราะกลัวทุกคนจะแบบว่าตื่นตระหนก ก็เลยแบบว่าภาวนาว่าชีต้องหายนะ และชีก็ยุบลง ซึ่ง ดูจากตอนที่พูดก็คือว่าไม่เห็น ถือว่าโอเค สวยมากวันนี้ขอบคุณค่ะ ปักตะกร้าก่อนดีกว่า ปักน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียก68 บาทเท่านั้น อุ้ยขอบคุณสติกเกอร์ค่ะทายายังเนี่ยเดี๋ยวแปรงฟันเสร็จเดี๋ยวทายา เดี๋ยวก็หายใช่กินน้ำเยอะๆวันนี้ภูมิใจมากๆไว้ขอบคุณนะคะพี่อาร์ตี้อวยฉ่ำเหรอไว้ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกินยาแก้อักเสบใช่เดี๋ยวกินยาแก้อักเสบ มีนาหายไวๆนะขอบคุณนะคะ งงมากชีเป็นอะไรไม่เป็นชีกัดปากตัวเองชีเป็นอะไร ชีไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะชีโอเคทุกอย่างแล้วนะสุขภาพชีก็ดีแต่ว่าชีหาเรื่องกัดปากตัวเองเพื่อ ชีรีบกินข้าวเกินทำไมเก่ง ชีรีบกินข้าวเกิน ทำไมเก่งจังไว้ขอบคุณค่ะคุณแอลมอนข้าวอร่อยไง กินข้าวจะไปให้ทันจะทำทุกอย่างให้ได้เข้าใจปะชีจะไลฟ์ชีก็จะไลฟ์ข้าวชีก็ต้องกินชีก็จะไปซ้อมให้ตรงเวลาด้วยคือชีจะเอาทุกอย่าง ชีก็เลยนู่นกัดปากตัวเองไปเลยค่ะ บอกชีพักบ้างเนาะ กัดอะไรขนาดนั้นคือมัน 2-3 รอบ มันรีบรีบรีบเคี้ยวแล้วมันก็กัดหนึ่งอ่ะเจ็บแล้ว มัน 2-3 รอบ2แบบไม่ไหวแล้วนะก็พยายามเคี้ยวธรรมดา3จบ เน็ตชีขิดหรอจริงเปล่า ภูมิใจในตัวหนูมา7 เดือนแล้วนะขอบคุณพี่โอเล่ค่ะจะภูมิใจตลอดไปขอบคุณนะคะ ชื่อประจำชาติคนกดอะไรเยอะเหรอไว้ชีต้องนอนสิ ขอบคุณนะคะ ลูกสาวรีบกินเกินใช่ลูกสาวกลัวไม่ทันเวลาไงแม่ เป็นบทเรียนนะคะ แกะออกอีกไหมผม เราจะได้ร่วมชมการแกะผมไปด้วยกันนะคะทุกคน ว่ามันแกะออกไหม แม่รอทุบ bestseller แตกๆเอาจริงนะแม่นานรอดูอยู่นะ คงเจ็บปากน่าดูเจ็บมาก เจ็บจนม่วงอ่ะ จนมันม่วงออกมาตรงข้างนอกตรงนี้แล้วอ่ะ ชีม่วงเลย พี่สปามถามไม่ได้โดนต่อยใช่ไหมพี่สปามเหมือนคนโดนต่อย นี่ฉันโดนต่อยหรือเปล่าวะ จะหายทันไหมเดี๋ยวก็หายแล้วค่ะวันสองวันนี้เดี๋ยวก็หายแล้ว พี่สปามชีทำผมดีเกินนะคะ คนจริงต้องทายาด้วยใช่ต้องทายาด้วยต่อยตัวเองเหรอ เอาละ ชีเอาไม่ออกละ ลุ้นแกะผม <laughs> ขอแกะก่อน จะแกะได้ไหม ชอบเวลารวบผมมากไว้ขอบคุณนะคะกิฟเขียนก่อนอย่าได้ถามค่ะทุกคนค่ะ นี่คือเคล็ดลับผมสวยนะคะ ใครไปฟังเพลงพี่ออฟหรือยัง ไปฟังเพลงพี่ออฟก่อนเร็ว วันนี้สวยที่สุดใน3โลกเลยว้ายขอบคุณค่ะ ตอนตอบคำถามตื่นเต้นไหมก็ไม่นะ ตื่นเต้นคำถามแต่พอรู้คำถามแล้วก็ไม่ตื่นเต้น เพราะว่า แค่อยากรู้บอสจะถามอะไรตอนแรกคิดว่าบอสจะถามว่า คุณคิดว่าภาษีทรัมป์ที่ลดลงมา 19% นั้นคุณมีส่วนร่วมในการพัฒนาทำให้ภาษีของมันลดลงและประเทศของเราดีขึ้นยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัว นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวว่าบอสถามอันนี้ คุณคิดว่า Entertainment Complex มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรหากคุณต้องเลือกคุณจะเลือกมีหรือไม่มีนี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวเข้าใจปะ ค่ะ แต่ว่าคำถามเป็น universe มาก <laughs> คือเวลาเราเก่งคำตอบอะ คำถาม เราเก่งคำถามอะ เกือบเลเวลก็สิเกือบ ไม่คือเวลาเราเก่งคำถามเราจะมักจะเก่งคำถามที่ยากๆอย่างเช่น มันมีตอนนี้มันมี DigiPay ออกมาก็คือว่าให้ชาวต่างชาติเนี่ยที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยแลกเงิน ที่เป็น currency ของแบบพวก Bitcoin อะไรต่างๆเนี่ยให้แลกมาเป็นบาทได้ ก็หาความรู้ใหญ่เลย DigiPay คืออะไร DigiPay คืออะไรทำไมต้องมีแล้วไปทำอะไรอะไรแบบเนี้ย กลัวว่าจะถาม คุณคิดว่า DigiPay ในปัจจุบันส่งผลอย่างไรต่อประเทศไทยและคุณจะมีส่วนร่วมทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไร เข้าใจปะ ชาติเราไม่รองรับไม่แต่ว่าที่ไทยกำลังจะเปิดนะคะที่ไทยกำลังจะเปิด DigiPay ชีเก่งเยอะเกิน ชีเก่งหมดอะ บอสกำลังรับชมบอสไม่ต้องถามหนูอย่างนี้นะคะหนูเก่งเกินค่ะเก่งเหมือนเก่งเกินไปค่ะ เปิดเพลงพี่อ้อมหน่อยเปิดเพลงพี่อ้อมหน่อย
High heels on my tippies. Dolce and Gabbana, that's on my titties. Cop me vitamins when I ride the dick. I still got the juice, bitch. Buy a sippy. I will never slippy like a Mickey. Stay.
YouTube Premium ให้คุณดูวิดีโอได้แบบไม่มีโฆษณา ฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาผ่านแอป YouTube Music ที่แถมมาด้วยกัน สมัครสมาชิกหนึ่งครั้งได้
ตอน
2 แอป
นี้ชีเก่งแขนถูกต้อง
ที่ไหนก็ดูได้ด้วยการตั้งค่าดาวน์โหลดอัตโนมัติ ดูได้ทุกช่องทาง
ต้องมงนะขอบคุณค่ะ
ล็อกหน้าจอไว้ ลองเลย
ลูกสาวเด้งมากเลยแกะผมเสร็จตี 3พอดีก็นั่นแหละพี่สปามทำผมดีเกินไปนะคะ
ใช้ทริป Constant
แม่นอนยังแม่บอกแม่อยากกิน
เที่ยวสนุกคุ้มค่าทุกทริป
อะไรนะหมูกระทะแม่ก็ไปกินหมูกระทะแล้วเรียบร้อย แค่มันแกะไม่ได้จริงๆนะเนี่ย แม่ ไม่ไหน เหมือนกันวันนี้ทั้งวันตอนซ้อมใช่ปะเพลงนี้วนอยู่ในหัว ตอนซ้อมช่วยทำชาติเพลงนี้วนอยู่ในหัว แล้วหนูว่าหนูตอนเดินเนี้ยเพลงนี้ก็วนอยู่ในหัวอยู่ เพราะมากเลยอ่ะ จริง เพลงแบบติดในหัวเลยจริงๆ ต้องซื้อ YouTube Premium ให้นะ มันแพงอ่ะทุกคน เรียกชื่อวีนะไม่เหมือนเดิม ใครก็ได้ค่ะช่วยดิฉันทีค่ะดิฉันประสบปัญหาตอนนี้ ได้ละ ตอนแรกกำลังจะคิดว่าจะไปเคาะห้องข้างๆจะไปเคาะให้ซาร่าแกะให้หน่อย เพลงเข้าชุดประจำชาติจริง ขอ inner เพลงนี้หน่อยอ่ะ นี่ เพลงเพราะมากเลยอ่ะเขินอ่ะไม่เคยมีใครแต่งให้ ไม่เคยมีใครแต่งเพลงให้
นางงามที่แกร่ง
พี่สปามอยู่ในไลน์นู้น พี่สปามค่ะมาแกะผมให้หนูหน่อยค่ะ
บิวตี้ควีนสุดเฉิดฉายก็คว้าชัยในแดนจักรวา
ตอบคำถามได้ดีมากขอบคุณนะคะ
ล
กระพริบตาให้ดูหน่อยค่ะทำไมดองหน้าเดิมดองผมแล้วว่าไม่ไหวแล้วคุณแม่
ที่ทน
ตีหนึ่งแล้วที่ฉันแกะผมไม่เสร็จ ให้เพื่อนแกะเถอะมันเสร็จแล้วเนี่ยหมดแล้ว
ยวดสวดทรงผู้คงเสน่หา งามจิตงามใจ งามกายแฝงด้วยปัญญา ควรถึงเวลาที่ต้องพาดสายสะพายไทยแลนด์ วีนาวีนาปวีนา
เพราะมากเลยอะเพลง วีนาบวชเหรอลูกคืออะไรอะ พรุ่งนี้แข่งอะไรครับพรุ่งนี้ไม่มีนะคะพรุ่งนี้ Bestseller เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพรุ่งนี้ซ้อมอย่างเดียว Bestseller วันที่21นะทุกคน ฟาร์มผมชีมาละ กรุณาอย่าแคปตอนนี้นะคะช่วยเอาออกจากหัวหน่อย รอก่อนนะคะแกะผมก่อนทุกคน เขินจังอะมาแกะผมนี้รู้ความลับหมดเลยอะ
วิลา
ขอ หลบก่อนแอบก่อนความลับจะไม่เปิดเผยนะคะ แกะผมระบบสัมผัส
ยิ่งยวด
ความลับที่ทุกคนรู้
เสน่หา น้ำจิตน้ำใจ
มีนะผมลงเยอะมาก
ทั้งกายแฝงด้วยปัญญา ควรถึงเวลาที่ต้อง
ความลับนางฟ้าถูกต้อง
ไทย
นะคะ
แลนด์
ใครที่แอบดูอยู่ห้ามแอบดู
วีนาปาวีนาควรมุ่งหน้าจงมงลงสตรีนาง
นาเนียสไต
ราณีจงมงลง
ใช่พอเกิน
สักตำนานจักรวาล
ไม่ไหวแล้ว ขอ inner เพลงนี้จึ้งๆหน่อยครับ อยากถ่าย MV เพลงนี้
จักรวาลวงการเว
ทุกคนคิดว่า MV เพลงนี้ควรจะเป็นยังไง
มงสามของไทยวีนาวีนาปวีนา
เพลงเขาเลิศมากเลยอะ ปากช้ำๆไม่รู้ใช่เนี่ยเพราะลูกสาวกัดปาก โอเคแป๊บนึงขอแบบคิดก่อน เพลงเพอมากจริง ทุกคนกดตะกร้า ลบหน้าสิทุกคนจะได้เห็นปากที่โดนต่อยพี่สปาม เพิ่งแกะผมเสร็จเนี่ย แม่ทำผมดีไปเปล่า
S26 Go Pro C3
แม่ทำผมเป๊ะนะคะอวยยศนะคะอวยยศคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปกับมงครับ
ซื้อเลย
ยังไม่ได้มงเลยค่ะ
Kling AI 2.1.
เฮ้ล้างหน้าดีกว่านะ
Videos. You just need to go to Kling AI 2.1, enter the content you want, and click Generate to create video.
ล้างหน้าก่อน กี่โมงกี่ยามแล้วนะเพลงนี้เข้ากับตอนที่ออกมาเลยไม่มีใครต่อยนะ กัดปากตัวเองค่ะ กัดแรงมากด้วยค่ะ ชีรีบกินข้าวชีรีบเคี้ยวมันก็ไปกัดโดนแบบแรง มาก แค่นั้นแหละ ประมาณ2รอบรอบแรกไม่แรงหรอกแต่ไอ้รอบสุดท้ายที่รีบๆมากๆอ่ะอันนั้นแรงสุด จนน้องกรี๊ด น้องกรี๊ดอยู่ในหัวเลยว่ามันเจ็บมาก แต่ชีก็ต้องวิ่งไปเพื่อที่จะซ้อมเต้นต่อนะคะ ไม่เป็นไร อดทนไปปะ เราอดทนไปปะ มันปกติไปเนี่ย ปั่นวิวอ่ะปั่นวิว ผิดเปลี่ยนเพลงกลับมาเพลงเดิมนะคะของเรา อยากให้พี่วีนาอะไรกระทงเชียงใหม่นะมางานลอยกระทงเชียงใหม่อุ้ยอยากไปเหมือนกันค่ะ พร้อมค่ะพร้อมเลย ล้างหน้าก่อนนะ ขอบคุณพี่อ้อมมากเลยนะคะแต่งเพลงให้แบบไม่เคยมีใครแต่งเพลงให้มาก่อนเลยในชีวิตนี้เพลงแรกเลยอะ ซึ้งใจมากเลยอะ เพลงขนลุกมากจริง ขออนุญาตนวดหน้าก่อนแล้วหนึ่ง ชอบมากล้างกับแบบไอตัวที่เป็นออยใช่ป่ะมันแค่นวดนวดแล้วมันก็ออกแล้วอะ มันประหยัดเวลาในการล้างหน้าคือมัน5 นาทีล้างหน้าเสร็จจริงๆสำหรับคนที่แต่งหน้าหนักอย่างเราทุกคน
ทธิดาจากฟ้ามาดินโสภินเลิศกาย เป็นนางงามที่แสนสง่า มา
ตีหนึ่งคนดูไม่แผ่ว ทุกคนค่ะ มาดูคนล้างหน้า กันเหรอคะ ทุกคนชื่อเพลงนะวีนาโสภาวิลาวัน ชื่อปังมาก ถ้ามีนามสกุลไทยจะนามสกุลนี้แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ชอบมาก ส่งลูกสาวเข้านอนวิ พรุ่งนี้ตื่นกี่โมงพรุ่งนี้ตื่น7 โมงแล้วก็เดี๋ยวมาแต่งหน้าสักแบบ7:30เกือบ8 โมงอ่ะแม่ กองนัดเกือบ10 โมงเลย
ยายวิลา
9:50
ใจ ทนง
พรุ่งนี้แต่งแบบชิวๆเพราะว่าซ้อมอย่างเดียวเลยทั้งวัน
ยิ่งยวดสวดทรงผู้คงเสน่หา
ปากช้ำใช่มันเห็นชัดเลยเหรอ
จิตงามใจ งามทั้งกาย
ใช่เพราะว่าวีนาไปกัด มันช้ำ ขอเพิ่มลิปก่อนมันจะได้ดูแบบไม่น่ากลัวมากมันจริงๆมันไม่น่ากลัวขนาดนั้น
สะพายไทย
ปากมันช้ำมาก คือมันช้ำเพราะลูกสาวไปกัดมันอยู่แถวนี้ไง น่ากลัวมากไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตทำไมต้องมาเป็นวันนี้คะ ชิกัดแรงเหมือนโดนต่อยจริงๆเหรอ ไม่มันกินข้าวแล้วมันรีบเกินอ่ะทุกคน เราเป็นคน workaholic เกินไปเปล่า ใครต่อยประคบเย็นใช่ไหมเดี๋ยวทายาก็ได้แล้วค่ะทุกคนทายาก็หายละ ตอนนี้เจ็บไหมไม่เจ็บนะ คือมันช้ำออกมาข้างนอกเลยอะ ทุกคนอย่าตกใจนะ มันแค่ช้ำก็แสดงว่ามันใกล้จะหายแล้ว ประคบเย็น งดของเผ็ด ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรเผ็ดๆนะคะ ทายาเดี๋ยวก็หายจริง อย่าตกใจนะมันไม่เป็นไร งงเหมือนกันอะว่ามันช้ำออกมาข้างนอกได้ด้วยเหรอมันคงกัดแรงมากอะ งดทานไข่ค่ะ จริงเหรอต้องงดทานไข่ด้วยเหรอไม่เกี่ยวมั้งอุ้ยขอบคุณคุณเปปเปอร์ค่ะ สำหรับสติกเกอร์ ประกวดจบทุเรียนหนึ่งรอบถูกต้อง ไม่ถ้าแต่งหน้ามันมองไม่เห็นหรอกทุกคนวันนี้ก็เป็นไงเนี่ยวันนี้ก็เป็น ฟังอีก สวยมากวันนี้ขอบคุณนะคะบอกมาใครต่อย ลายนี้ไม่น่าจะมีใครต่อยนะน่าจะทำตัวเองมากกว่า ด้วยความที่ ไม่เข้าใจว่าซุ่มซ่ามหรืออะไร แต่ตอนเด็กๆเป็นคนซุ่มซ่ามอยู่นะ ที่จะชนนู่นชนนี่ช้ำนู่นช้ำนี่อยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอดมาได้ไงร่างกายไม่ค่อยมีแผลเป็นเท่าไหร่ บอก แต่ละคนคอมเมนต์น่ากลัวมาก มันจะมีผลกับการพูดใช่ไหมแต่วันนี้ก็พูดปกตินะแม่เห็นปะ มันมีนิดนึงไม่ได้มากไม่มากวันนี้พูดปกติเดี๋ยวมันก็หายแล้ว อย่าซีเรียส ใส่ยาบ่อยๆได้เลย งงมาก เดี๋ยวก็หายแล้วค่ะ คือคนเราจะชอบเป็นอะไรแปลกๆในช่วงเวลาสำคัญเนาะเป็นคนช้ำง่ายใช่
ราศีดังมหาราณีนามสตรี
อย่าบอกว่าตอนตอบคำถามเพลงเดียวมือ ร้องเพลงนี้ตอบคำถามถามคำถามปุ๊บร้องเพลงนี้เลย
มาดิ
โอเค เสร็จแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ วีนาโดนซ้อมบอกเรากันเลยไม่ได้โดนซ้อมนะคะหน้าตาเหมือนโดนซ้อมมาก คือกัดกินข้าวกัดเข้าไปไง
ฟ้าชัย
นั่นแหละ
ในแดนจักรวาล
สวีทดีครับ3 นาทีเป๊ะไว้ขอบคุณค่ะ
เยือกยงยายวิล
เดี๋ยวจบเพลงแล้วไปอาบน้ำนอนผิวใสมากเลยช่วงนี้เลิศ
พยา
ช่วงนี้ผิวใสมากชอบมาก
สวด
ฟาดเคราะห์จริง
เสน่หา
จริงฟาดเคราะห์มากฟาดแบบใด ฟาดแบบใดงงมาก รีสตอรี่เยอะๆโอเค
เวลา
ทุกคนคอมเมนต์อะไรน่ากลัวมาก พี่วีจะสระผมไหม เป็นคำถามที่ดีนะคะ
วีนาวี
กดตะกร้าให้หน่อยเร็ว
วีนาวีนา
อุ้ยมีคนกด 2,600 ขอบคุณนะคะ ปวีนาซิงวีนาวีนาปวีนา ซิง เพลงเพราะมาก สระผมค่ะโอเคมาสระ อย่าลืมทานวิตามินซีนะทานประจำเลยค่ะ อย่าลืมลงรูปในอจเกือบพนมมือ วันนี้สปีชดีมากชอบค่ะขอบคุณนะคะ ก็ส่งกำลังใจทุกคนนะที่เป็นโรคซึมเศร้านะมีคนใกล้ชิดก็เคยมีคนใกล้ชิดที่เป็นเหมือนกัน มันเป็นเรื่องของสารในสมองจริงๆนั่นแหละนะคะก็ต้องใช้ ผู้เชี่ยวชาญหรือหมอหรือว่ายาช่วยรักษานะ สระผมเท่ากับ challenge จริง
งามจิตงามใจ
เพลงจบทุกคนร่วมสาธุ ตกใจไหม3 ทีนานนะตกใจ ไม่บอกก่อนเลยมีแต่แค่ตอนไปซ้อม blocking เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพูด3 นาทีไม่บอกด้วยว่าจะพูดเรื่องอะไร แล้วก็เลยคิดว่า3 นาทีจะพูดเรื่องอะไรก็เลยคุยกันกับขิงว่าคนที่จะพูด3 นาทีได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่พูดไปเรื่อย
สตรีนางนารี
ต้องเป็นคนที่พูดไปเรื่อยได้ซึ่งเรารู้สึกว่าเราคือคนนั้น ที่คนพูดไปเรื่อยได้โดยที่ไม่ต้องจับใจความอะไรมาก เราก็จบให้ดีแค่นั้นแหละ ถูกไหม <laughs> ตื่นกี่โมงจ๊ะพรุ่งนี้ตื่นสัก7 โมงนะคะเดี๋ยว8 โมงอะไรเงี้ยมาไลฟ์ ขี้เกียจอาบน้ำไหมคะ ไม่ขี้เกียจนะคะ วีนาต้องไปร้องเพลงนี้บอสฟังเจอเลย ตื่นเช้ามากแต่หน้าใสใช่วีนาก็รู้สึกว่าหน้าใสนะทำไมพี่สปาไม่เห็นด้วยล่ะคะ วันนี้ถามพี่สปาว่าหน้าใสไหมพี่สปาบอกไม่ พลังบวกเชิงลบ ทายาด้วยนะลูกได้ค่ะ ทุกคนอันนี้คือเกิดจากการกัดปากของตัวเองนะคะไม่ต้องตกใจนะ เพราะกินข้าวรีบกินมากแล้วก็ ไลฟ์ไปด้วยกำลังจะพูดแล้วก็เคี้ยวไปด้วยสมองมันทำงานชนกันก็เลยแบบ กัดเข้าไปตรงนี้มันก็เลยช้ำนะคะ <laughs> อย่าตกใจนะ คะ
Worried about
ขออนุญาตเคลียร์
Too many hotels and can't decide?
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับดิฉันนะ คะ
Don't worry, we'll be your guide.
กัดเมื่อวาน
Open the Trip.com app and
คือแผลมันอยู่ข้างในตรงเนี้ยแผลมันอยู่ข้างใน
personalize a selection based on your needs.
นะคะไปนอนแล้วนะแม่เพลงจบแล้วนะคะไปนอนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณรักทุกคนนะคะเจอกันมา
Book it easily.
prelim นะมาเจอกันนะคะมาดู preliminary กันนะคะไปนอนแล้วนะบ๊ายบาย good night ค่ะ Good night.